สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมอะไรที่กำลังจะเป็นมงคลมงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> คุณตาวิถีไทย อะไรหรือที่เรียกว่าเป็นมงคลนี่แหละนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยกำลังจะผลิดอกเห็นไหมนี่นี่นี่ดอกนี่เห็นบ่นี่ท่านผู้ชม ดอกหยังคุณตาวิถีไทยนี่นี่คลับคล้ายคลับคลานะนี่นี่นี่คือดอกต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงท่านผู้ชมเอ้ยป้าคักคักคักคุณตาวิถีไทย รอชมต้นที่เขารอชมดอกที่เขากำลังจะเบ่งบานนะเหมือนว่าอัปเดตตอนเขาเบ่งบานให้ดูหน่อยครับครับนี่นี่ต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนั้นเป็นต้นที่เป็นว่านหรือว่าเป็นต้นที่แผงมาจากต้นกวักนางพญาใหญ่นะนางพญาใหญ่หรือกวักมหาโชคเพราะว่าใบของเขานี่มีลักษณะบิดนี่บิดเป็นคลื่นแล้วก็ตรงปลายใบนี่ก็จะมีจะงอยเหมือนปากนกว่าซั่นนี่คือกวักพระพุทธเจ้าหลวง เดี๋ยวเขาก็สิมาเบิ่งอีกว่าเวลาที่เขาออกดอกสูงๆแด่บานเต็มที่นะจะมีลักษณะเป็นอย่างไรเนาะท่านผู้ชมเนาะสวยงามตระการตาแน่นอนดอกของเขานี่คุณตาวิถีไทย ที่บ้านก็มีอยู่หลายกระถางเพิ่นว่าโหแยกออกเต็กไดคือกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่เวลาที่เขาเจริญเติบโตเขาก็สิแตกหน่อออกมาด้านข้างเนาะแตกหน่อแตกอย่างออกมาด้านข้างแล้วเวลาที่คนเอาไปปลูกนี่มันก็สิเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นต้นที่มีโชคมีวาสนาเป็นต้นไม้แห่งการปกปักรักษาคุ้มครองได้เห็นบอกพุทธเจ้าหลวงที่โทเป็นชื่อของคนสมัยตะกี้เนาะเวลาเขาฮ้องนี่เกี่ยวกับอันคนที่เป็นเจ้านายเจ้านายหรือว่าเป็นพระราชาพระเจ้าแผ่นดินนี่เขาจะเรียกว่าพุทธเจ้าหลวงได้หรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าบอกนี่เขาเรียกว่าคนสมัยตะกี้เนาะอันนี้ก็เลยว่าคนที่มีต้นว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ก็สิมีโชคมีวาสนาเห็นบอกปาชื่อนี่เป็นมงคลแน่นอนท่านผู้ชมเอ้ยคุณตาวิถีไทย เวลาจะพูดถึงต้นไม้มงคลนี่ต้องพูดว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และโปรดชมเพื่อความบันเทิงไหนมันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์เด้อถ้าเว้าเรื่องของความเชื่อต้นว่านต้นหยังนี่ <laughs> คุณตาวิถีไทยก็สิว่าแบบนี้แหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้นไม้มงคลทุกชนิดทุกประเภทเห็นบ่นี่ที่คุณตาวิถีไทย ได้เอามารีวิวต่างๆนี่ก็สิเฮ็ดให้ คนที่มีต้นไม้มงคลนั้นมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นมงคลนักแลนี่โดยเฉพาะมื้อนี้ พระเอกของเรื่องเนาะนี่กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย เวลาที่ผมได้ต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ ผมจะเอาไปปลูกที่บริเวณป้ายทางเข้าโรงแรม ดูเวลาที่เขาออกดอกนี่สวยงามสีขาวนวลสีขาวเป็นสีแห่งธรรมะ สีแห่งความบริสุทธิ์ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะมีความสงบร่มเย็นที่นั่นเห็นว่า ผู้จัดการโรงแรมนี่แล้วก็ถ้าหากว่าเอาไปเห็ด เป็นกระเช้าของชำร่วย ก็แทนคือเป็นมอบให้ผู้ที่มีบุญคุณผู้ที่มีพระคุณนี่ มันสิคักเป็นมงคล เดี๋ยวนี้เขาเอากระเช้าพวกกระเช้าที่เป็นพวกเหล้าพวกเครื่องดื่มอะไรนี่ มีโฆษณาเห็นบอกให้เหล้าเท่ากับแช่ง แต่เดี๋ยวนี้ถ้าให้ต้นไม้มงคลเท่ากับเราจะ เท่ากับเราเนี่ยก็จะทำให้คนที่เรารักเราบูชามีความสุขมีความ สงบร่มเย็นนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่คนที่เขา รัก ให้มีความสุข สงบร่มเย็นเห็นไหมนี่ ป้าที่โท โรงแรมของผู้จัดการนี่โบแมนธรรมดาแล้วทีนี้เพิ่นก็บอกว่า ต้นไม้มงคลที่เห็ดเป็นกระเช้าต้นไม้มงคลโดยเฉพาะต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ มีลูกค้าโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้จะไปจัดกิจกรรมที่โรงแรมนี่เห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงแล้ว อยากได้เอาไปปลูก ผู้จัดการโรงแรมโปรดช่วยจัดให้หน่อยนะนี่พรุ่งนี้ผมจะไปเข้าพักที่โรงแรมของท่านว่าซั่น <laughs> โอ้ได้การบัดนี้ <coughs> ในห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่เหมาะอย่างยิ่งที่จะอยู่ในกระถางมังกรเพิ่นว่ากระถางมังกรนี่งาม กระถางเห็นบอกกระถางมังกรอยู่ลาดลีนะหรือกระถางมังกรที่เขาเอามาขายนี่เครื่องปั้นดินเผา ดินเหนียวดินอะไรนี่ก็ได้คือกันเนาะ เป็นมงคลนักแลปลูกไว้ในกระถางมังกรหน้าห้างทองแล้วผมยังเอามาจัดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองและก็มาขายทองนี่ในห้างทอง ปาทิโท แล้วเพิ่นก็ยังเอาต้น นี่ เขียนป้ายชื่อโรงแรมของเพิ่นนี่ ป้ายชื่อห้างทองเพิ่นนี่อยู่ในกระถางอันนี้พร้อม เวลาที่กระถางอันนี้ไปอยู่ใส นี่เขาก็สิบอกว่า ต้นไม้นี้ท่านได้แต่ใดมา กวักพระพุทธเจ้าหลวง ท่านได้แต่ใดมาเห็นไหม ก็ไปซื้อทองที่ห้างนี้สิห้างทองนี้สิจึงได้เอ้าห้างทองไหนหนาวานบอกนี่ไงนี่ไงนี่ไงห้างทองนี่ไงนี่ <laughs> โอ้ ได้การเป็นหลักการประชาสัมพันธ์ห้างทองและก็โรงแรมของผู้จัดการเนาะ บาดนี้โรงเรียนในระดับประถม คุณครู ยกเอาต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงอันนี้เข้ามา แล้วก็บอกว่า นักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะ ว่าซั่นโอ้ นักเรียน ดีใจขนาดชั่วโมงศิลปะศึกษานี่บ่ค่อยขาดนะ มื้อใดที่มีชั่วโมงเรียนที่เป็นศิลปะศึกษานี่สิมักคัก มีความสุข เพราะว่าได้วาดได้ระบายสีแล้วก็ได้รู้จักต้นไม้มงคลต้นไม้ต่างๆที่คุณครูเอามาให้นักเรียนบอกว่าสิเป็นคล้าแตงโมคล้าขุนแผน คล้าลิบบิ้น คล้านกยูง หรือจะเป็นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในต้นบอนสี ต้นอะไรที่หลายๆอย่างหรือว่าจะเป็นแก้วสารพัดนึกที่อยู่ด้านหลังนี่คุณครูก็เอามา ให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากนักเรียนนี่บ่อยากขาด ต้องรบเร้าให้ผู้ปกครองนี่วันนี้มีชั่วโมงศิลปะครับพ่อแม่หนูไม่ขาดเรียนนะนี่ ต้องเฝ้าไปถ้าเป็นชั่วโมงเช้าๆนี่แห้งคัก <laughs> คุณครูหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาลูกๆนักเรียนว่าที่เพิ่นบอกว่าลูกๆนักเรียนนี่ก็เพราะว่าครูกับนักเรียนนี่มีคนเปรียบเปรยว่า ครูก็เปรียบเสมือนกับพ่อแม่คนที่สองเพราะว่า ครูอยู่กับนักเรียนตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 แล้วก็ตั้งแต่ 7:30 จนถึง 5 โมงนะ ผู้ปกครองเพิ่นเอามาฝากเลยเด้อครูเด้อเฝ้าไปเฮ็ดเวียกตอกบัตรเข้า8 โมงนี่สิบ่ทัน <laughs> ผู้เลิกงานกับบัก 4:30ก็ยังบ่ทันได้เลิกมานะเก็บของอยู่โรงงานนะอยู่บริษัท สรุปงานนั่นนี่นี่นั่น แล้วก็มา เพื่อมาก็มารับนักเรียนก็5 โมงป้าที่โท ครูจึงได้กลับบ้านอันนี้แหละเขาเรียกว่าครูคือพ่อแม่คนที่สองก็ถูกต้องนะ วิถีไทย เธอรู้จักต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงไหมไม่รู้จักครับครูครับก็เพิ่งเห็น ที่คุณครูเอามาให้นี่แหละครับมาสั้น บัดนี้ ครูครับ ถ้าผมจะเอาต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่นะ มาขยายพันธุ์ขายจะได้ไหมครับมาเพาะพันธุ์ขายดีมากวิถีไทยดีมากดีมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยยุคนี้สมัยนี้คนเรานะเวลาที่เอากลับมาจากกรุงเทพมหานครนะ หนีภัยโควิด -19 โรงงานหลายโรงงานปิดตัวลง หลายบริษัท เลิกจ้างหรือลดพนักงานลงทำให้คนตกงานหลายนะตกงานหลาย กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองมาเปิดร้านขายต้นไม้ขายทางอินเทอร์เน็ตขายทางออนไลน์ วันไหนที่เธอขายต้นไม้อย่าลืมบอกครูครูจะไปอุดหนุนเธอครับขอบคุณมากครับคุณครูครับ บาทนี้ในระดับมหาลัย ในระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงนะ การวิเคราะห์วิจัยการศึกษาค้นคว้าการรวบรวมข้อมูล ประวัติความเป็นมาสืบเสาะสืบค้น แล้วก็ทดลองวิจัย พัฒนานี่เห็นเหมาะนี่ ถ้าสมมติว่าอาจารย์เพิ่นเอายกต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงอันนี้เข้ามาปุ๊บนี่ สัปดาห์หน้า พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงจากตำรับตำราจากหนังสือวิชาการอะไรที่มีคนเขียนจากหนังสือเกษตร หนังสือต้นว่านต้นกวักมงคลไปสืบเสาะมาใครเป็นคนพูดไว้ว่าอย่างไรนำมาเขียนเป็นเล่มของเรา อย่าลืมอ้างอิงด้วยใครพูดถึงต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงอย่างไรเอามา เขียนเป็นเล่มไว้ แล้วบัดนี้ก็เลยเอาไปใส่ในห้องสมุดไว้ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้น กวักพระพุทธเจ้าหลวงก็ไปดูได้ที่ห้องสมุดบัดนี้อาจารย์เพิ่นบอกโอ้ห้องสมุดนี้อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่สิมีโควิดเนาะ จริงอยู่คนที่จะเข้าห้องสมุดได้นี่ก็ต้องมีผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลสวมหน้ากากอนามัยแล้วเวลาเข้าไปก็ social distancing เว้นระยะห่างนะเว้นระยะห่าง อาจารย์เพิ่นก็บอกเอาจังซี่ซะนะ ให้พวกเธอสร้าง โปรแกรมขึ้นมาอย่างเช่น Facebook YouTube Instagram Page เว็บไซต์ TikTok แล้วก็เอาข้อมูลที่พวกเธอได้มานี่กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่คีย์ลงไป นะโหลดลงไปแล้วก็ให้พวกเธอตั้งเป็นกลุ่มแอดมินของแต่ละโปรแกรมวิถีไทยเธอเอาโปรแกรม YouTube ไปนะครับ ถ้ามีคนถามซื้อถาม ว่า จะอยากได้เอาไปปลูกเอาไปเนี่ยพวกเธอขายเลยนะขายเลยเพราะว่าครูอาจารย์อยากให้พวกเธอมีรายได้ เรียนกับอาจารย์นี่เวลาจบไปนี่ต้องมีรายได้แน่นอน แล้วก็สามารถไปสร้างอาชีพได้ประกอบอาชีพได้นะนักเรียน ครับคุณครูครับ ปฏิโท บาทนี้ อาจารย์ที่เห็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวอยู่นี้ มันสวยมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเดียวใบเดียวดอกเดียวก็ตามนะบางคนบอกว่าตีเป็นเลขเลยได้นี่ หนึ่งใบกับหนึ่งช่อดอกเห็นบอก เลขยังเอาตีบางโน้มานี่ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อคุณตานี่ก็คือหนึ่งเพิ่นว่าอันนี้เด้อันนี้เป็นใบยาวๆอันนี้นี่เพิ่นว่าอันนี้ก็หนึ่งคือกันเพิ่นว่า เลข11เพิ่นว่าดอกหนึ่งดอกกับอันนี้หนึ่งใบ1กับ1เป็น1เพิ่นว่าป้าที่โทตีเป็นเลขเนาะคุณตาวิถีไทยคุณตาวิถีไทยต้องบอกเลยว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อมันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับครับครับผมก็สิว่าอย่างสั้นละอาจารย์เลย <laughs> นายห้างทองกับผู้จัดการโรงแรม วันนี้เราจะไปรับประทานอาหารเช้าที่ ร้านอาหารคุณยายเนาะพออยู่ตรงกลางพอดีร้านอาหารคุณยาย ห้างทองอยู่ขวามือ โรงแรมอยู่ซ้ายมือตรงกลางก็เป็นร้านอาหารตามสั่งของคุณยายร้านอาหารตามสั่งของคุณยายเนี่ยก็สิมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะ เพิ่นสะสมปลูกไว้ทั้งสมัยยังสาวๆพวก บัดนี้ ไปสั่งกับข้าวคุณยาย กับข้าวเหมือนเดิมนะครับ กับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทองนี่ กับเพรารวมไข่ดาวแซ่บๆยายก็แถมน้ำซุปให้ กับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทอง ไอผู้จัดการนี่ก็คือ ข้าวผัดไข่ดาวกินยำใดก็แซ่บยำนั้นนะปาทิโท แซ่บๆ พอกินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญแล้ว ยายเราก็ยกเอาต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงอันนี้เข้ามา ยายเห็นแล้วล่ะเมื่อเช้า คงจะดูพร้อมกันกับพวกเธอนั่นแหละ ยายมีกวักพระพุทธเจ้าหลวงอยู่ประมาณ 20 ต้นนะ นี่เอาไปคนละ 10 ต้นพอหรือเปล่า ว่าซั่น ป้า พอ พอ ยายเอ้ย ถ้าบ่พอเดี๋ยวสิมาซื้ออีกเด้อ <laughs> ลูกค้าโทรมายายเอ้ย สิมาพักที่โรงแรมวันพรุ่งนี้ เพิ่นว่าอยากได้กวักพระพุทธเจ้าหลวง และกะในห้างทองก็เช่นเดียวกัน คุณตาเพิ่นสิมาซื้อทอง เพิ่นว่า โอ้ นายห้างทอง พรุ่งนี้ตาจะไปซื้อทองที่ห้างของนายห้างนะ นี่ตาเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงแล้ว ตาอยากได้นะ จัดให้หน่อยนะ นายห้างทอง เพิ่นว่า โอ้ คุณตาก็ดี มักต้นกวักเนาะ มักสะสมต้นไม้มงคลเพิ่นนี่ ก็เลย เอา ครับ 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 คุณตา ว่าซั่น <laughs> โอ้ เอาแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้ Happy Ending อัน Ending บ่แม่น Ending สุผู้สุคนแล้วล่ะ กวักพระพุทธเจ้าหลวงพระเอกของเรื่องในมื้อนี้ ใครที่พบใครที่เห็นนะ ก็ให้เป็นมงคลสุผู้สุคนเด้อ โห มื้อนี้ตื่นมาแต่เช้าวันที่ 1 นะ เป็นมงคลแน่นอน ได้พบกวักพระพุทธเจ้าหลวง ชื่อก็เป็นมงคลนักแล คุณตาวิถีไทยเอ้ย เพิ่นว่า <laughs> ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคล นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสี ผีปีศาจชั่วร้าย ให้ท่านพบเจอสิ่งที่ดีๆ งามๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องกวักพระพุทธเจ้าหลวงครับ ท่านผู้ชม